หากพูดถึงนักมวยสากล แต่ละคนก็จะมีสไตล์การชกในแบบของตัวเอง บางคนมี footwork ที่ว่องไว บางคนมีหมัดที่ทรงพลังพร้อมจะปิดเกมคู่ชกได้อยู่เสมอ บางคนก็มีหมัดชุดที่ปล่อยออกมาแบบที่คู่ชกไม่ทันตั้งตัว แต่แน่นอนว่าหมัดมวยไม่ใช่มีเรื่องการต่อยคู่ชกเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ยังมีการป้องกันตัวที่สำคัญไม่แพ้กันอีกด้วย เพราะมันทำให้คู่ชกนั้นต่อยได้ยากลำบากยิ่งขึ้น มีนักชกหลายๆคน มีการป้องกันตัวที่น่าทึ่ง ทั้งการบล็อกหมัด หลบหลีก และพวกเขาฉลาดในการเอาตัวรอดในเวลาคับขัน มันทำให้พวกเขาถูกจดจำในฐานะนักชกที่มีป้องกันตัวอย่างดีเยี่ยม คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรับชม 9 นักชกที่ป้องกันตัวดีที่สุดในวงการมวยสากล guillermo rigondeaux นักชกมวยสากลชาวคิวบาที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่การต่อยมวยสมัครเล่น โดยเขาได้รับเหรียญทองในทุกทัวร์นาเมนต์ของโอลิมปิก ทำให้เขาถูกทาบทามเข้าสู่วงการมวยสากลอาชีพ จนกลายเป็นแชมป์รุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทหลายสถาบัน และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนักชกยอดเยี่ยมปอนด์ต่อปอนด์ในลำดับที่ 9 ปี 2017 ด้วยประสบการณ์การซ้อมจากมวยต้นตำรับสากลสมัครเล่นอย่างประเทศคิวบา ทำให้เขามีสไตล์การชกเชิงรับที่หลบหลีกได้อย่างคล่องแคล่ว แม้ว่าเขาจะไม่ได้ตั้งการ์ดสูง แต่สายตาประสานกับการเคลื่อนไหวของร่างกาย ทำให้เขาหลบหลีกหมัดได้อย่างดีเยี่ยม ไม่เพียงแต่ปฏิกิริยาการหลบหลีกหมัดอย่างเดียวเท่านั้น เขายังมี footwork ที่รวดเร็ว และรักษา balance พร้อมที่จะสปริงตัวออกจากคู่ชก และกลับมาตั้งหลักในจุดที่ปลอดภัย รวมถึงมีไม้เด็ดที่ทำให้คู่ชกจับตัวแทบไม่ได้ นั่นก็คือการฉากหลบไปมาด้วยความเร็วและมีความสวยงามในเวลาเดียวกัน ทำให้guillermo rigondeaux กลายเป็นอีกหนึ่งนักชก ถูกโหวตให้เป็นนักชกที่ป้องกันตัวดีอีกคนหนึ่งในวงการมวยสากล nicolino ลอชเช่ อีกหนึ่งนักชกรุ่นเก่าชาวอาร์เจนตินา ที่เป็นแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์เวลเทอร์เวท เขาถูกยกย่องว่าเป็นนักชกที่ป้องกันตัวได้ดีที่สุด โดยมีสถิติการชก 135 ครั้ง แต่มีการแพ้เพียง 4 ครั้งเท่านั้น โดยการหลบหลีกที่เหนือชั้น ราวกับว่าเห็นหมัดเป็นภาพ slow motion แม้ว่าเขาจะไม่ได้ยกการ์ดขึ้นมาบังหมัด แต่เขาสามารถใช้หัวไหล่ยกบังในบางจังหวะได้ หมัดของคู่ชกก็ไม่สามารถจะโดนใบหน้าของเขาได้แบบจังๆ และในหลายๆ ครั้ง เขาทิ้งการ์ดยื่นหน้าหลอกล่อคู่ชกซะด้วยซ้ำ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เขาโดนหมัดแต่อย่างใด โดยสายตาที่เฉียบคม บวกกับการขยับร่างกายหลบหมัดอย่างง่ายดาย ทำให้เขาถูกตั้งฉายาว่า The Untouchable หรือหากแปลให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือสิ่งที่ไม่สามารถสัมผัสได้นั่นเอง วิดีโอการชกของเขาถูกนำมาเป็นตัวอย่างให้กับนักชกรุ่นหลัง เพื่อศึกษาและวิเคราะห์เกี่ยวกับการขยับโยกหัวหลบหมัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซาอู canelo อัลวาเรส นักชกขวัญใจชาวเม็กซิกันที่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรง คว้าแชมป์หลายสถาบัน ด้วยสไตล์การชกที่ไม่ใช่แบบสไตล์เม็กซิกันเดินหน้าท้าลุยท้าแลก แต่เป็นนักชกที่ปรับรูปเกมตามคู่ต่อสู้ เขามีจุดเด่นด้วยพลังหมัดที่หนักแน่น ทรงพลัง ทั้งการต่อยหน้าและลำตัว รวมถึงการสวนกลับที่รวดเร็ว canelo อัลวาเรส ต่อยได้หลากหลายทั้งบู๊และบุ๋น เขาปราบนักชกเก่งๆมามากมายโดยการน็อกเอาท์ และในการชกมวยสากลอาชีพ เขาแพ้เพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้น โดยแพ้ให้กับฟลอยด์ mayweather จูเนียร์และ dmitry pirog ด้วยพลังหมัดที่หนักบวกกับเชิงชกที่หลากหลายทำให้เขาเป็นนักชกที่ถูกจับตามองเป็นอันดับต้นๆของโลก นอกจากชั้นเชิงฝีมือและพลังหมัดที่เป็นที่กล่าวขาน ยังมีเรื่องของการป้องกันตัวในระดับดีเยี่ยม การโยกหัวหลบหมัด การเคลื่อนไหวร่างกายหลบหลีกอย่างสวยงาม การบล็อกหมัดที่มาจากหลากหลายทิศทางอย่างมีสมาธิทำให้ canelo อัลวาเรสเป็นนักชกที่ยากจะลงไปกองบนผืนผ้าใบ Winky Wright นักมวยชาวอเมริกันที่เป็นแชมป์โลกมิดเดิลเวท2สมัย ตลอดการชกของเขาไม่เคยถูกน็อกเอาท์เลย เพราะกุญแจสำคัญที่เป็นจุดเด่นของเขาก็คือการตั้งการ์ดแบบ high guard หรือการตั้งการ์ดแบบยกสูง ในขณะที่นักชกคนอื่นหลายๆคนเลือกที่จะหลบหมัดโดยการโยกหัวของพวกเขา แต่ Winky Wright ใช้การบล็อก การปัดหมัด ดึงตัวเล็กน้อย โดยที่มือของเขาไม่ห่างจากใบหน้าเลย เขาสามารถป้องกันหมัดที่มาจากหลากหลายทิศทางได้อย่างสบาย เรียกได้ว่าต่อยมาทางไหน เปอร์เซ็นต์ของคู่ต่อสู้ที่จะต่อยโดนจังๆก็เป็นไปได้ยากมากๆ จนแฟนมวยตั้งฉายาให้กับสไตล์การป้องกันตัวของเขาว่า การ์ดที่ไม่สามารถถูกทำลายได้ นอกจากการ์ดที่ป้องกันจุดสำคัญของร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้ว จังหวะในการออกหมัดสวนในขณะที่คู่ชกกำลังหาช่องต่อย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เขาเป็นนักมวยที่แข็งแกร่งของวงการมวย Willie Pep นักชกอเมริกันเชื้อสายอิตาเลียน มีสถิติการชกมวยสมัครเล่นและมวยอาชีพมากกว่า 200 ไฟต์ เขาถูกโหวตให้เป็นนักชกรุ่นเฟเธอร์เวทที่ดีที่สุดตลอดกาล แม้ Willie Pep จะเป็นนักมวยยุคเก่า แต่ก็ต้องบอกเลยว่าสไตล์การชกของเขายังคงถูกนำมาศึกษาและวิเคราะห์จนถึงปัจจุบัน โดยจุดเด่นของ Willie Pep คือการป้องกันตัวโดยใช้ footwork หลอกล่อคู่ชก นอกจากคู่ชกจะจั่วลมแล้ว ยังทำให้สับสนในเวลาเดียวกันอีกด้วย การเดินวนไปมาซ้ายขวาหน้าหลัง บวกกับการโยกขยับร่างกายไปมา มีการสลับขาที่ลื่นไหล และชกสวนกลับไปเมื่อมีโอกาส การชกที่เดาทางได้ยากนั้น เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เขาได้รับชัยชนะเสมอมา ความพลิ้วไหวดังสายน้ำนี้ได้ถูกกล่าวขานให้เป็นตำนานนักชกที่เป็นตัวอย่างให้กับนักมวยรุ่นหลังๆ ซึ่งหลายๆ คนมักจะศึกษาเรื่อง footwork การเคลื่อนไหวของร่างกาย การใช้พื้นที่บนเวทีอย่างคุ้มค่าในการชก รวมถึงการชกที่ดูเพลินตาและสวยงาม ฟลอยด์ mayweather จูเนียร์ ไม่มีใครที่ติดตามมวยสากลแล้วไม่รู้จักฟลอยด์ mayweather จูเนียร์ เจ้าของสถิติไร้พ่าย ที่หลายๆคนรู้จักในฉายา The Money และ Pretty Boy สำหรับฉายา Pretty Boy นั้นก็ได้มาจากสื่อที่ตั้งฉายาให้ เพราะในการชกแต่ละไฟต์หน้าของเขาแทบจะไร้รอยฟกช้ำดำเขียว เนื่องจากมีการป้องกันตัวได้อย่างดีเยี่ยม เขาชกมวยสากลสมัครเล่น และได้เข้าแข่งขันในการแข่งขันโอลิมปิก จนได้เหรียญทองแดง ก่อนจะเบนเข็มมาชกมวยสากลอาชีพแบบจริงจัง จนกลายเป็นแชมป์โลกหลายรุ่น ด้วยสไตล์การชกที่มีชื่อว่า Shoulder Roll หรือ Philly Shell ที่ใช้หัวไหล่ในการป้องกันหมัดร่วมกับการตั้งการ์ด ซึ่งมันเป็นการป้องกันตัวที่ค่อนข้างรัดกุม แต่ก็ต้องแลกมากับปฏิกิริยาที่ฉับไวของผู้ใช้ หมัดที่ปล่อยออกจากคู่ชกจะแฉลบหัวไหล่และไม่โดนใบหน้า และทันทีที่หมัดของคู่ชกโดนหัวไหล่ หมัดหลังที่ปล่อยออกไปของฟลอยด์จะสวนกลับไปอย่างทันท่วงที เขาเน้นการชกวงนอกค่อยๆเก็บแต้มไปเรื่อยๆ บวกกับการใช้ footwork เข้าก่อนเมื่อถึงคราวคับขัน และจะเผด็จศึกทันทีเมื่อเห็นช่องว่างของคู่ชก ทำให้การชกโดนฟลอยด์นั้น ถือว่าเป็นงานหนักของคู่ชกเป็นอย่างมาก เพอร์เนล วิเทเกอร์ อีกหนึ่งยอดมวยชาวสหรัฐอเมริกา ที่ผ่านมวยสมัครเล่นมาหลายร้อยไฟต์ซึ่งประสบการณ์ทำให้เขามีทักษะการชกที่เรียกได้ว่าแพรวๆ จนนักชก แฟนมวย และเทรนเนอร์หลายๆ คนให้การยอมรับ ว่าเขามีสายตาที่เฉียบแหลม สามารถหลบหมัดโดยการโยกหัวบวกกับ footwork ที่รวดเร็ว เขามักหลอกล่อยื่นหน้าให้คู่ชกราวกับว่าประมาท แต่คู่ชกก็ไม่สามารถต่อยโดนจุดสำคัญของเขาได้ ทำให้เขามักจะสร้างปัญหาให้คู่ชกจุกจิกอยู่เสมอ แน่นอนว่าไม่ใช่การหลบและป้องกันตัวดีอย่างเดียวเพียงเท่านั้น เขายังมีหมัดที่รวดเร็ว ฉกคู่ชกในจังหวะที่คู่ชกเพลี่ยงพล้ำ การชกเชิงรับที่พลิ้วไหวราวกับไม่มีตัวตนทำให้เขาได้รับความนิยมจากแฟนมวยเป็นจำนวนมาก แม้ว่าในยุคนั้น ผู้คนนิยมชมชอบนักมวยที่บู๊ดุดันอยู่ก็ตาม นอกจากนี้เขาได้รับการยอมรับฝีมือจากคู่ชกของเขา ว่าเป็นนักมวยที่ปราดเปรียวคล่องแคล่ว และเป็นนักมวยที่ชกยากมากอีกคนหนึ่งในวงการมวย james toney อดีตแชมป์โลก 3 รุ่นชาวสหรัฐอเมริกา ที่ turn pro และชกมวยมาตั้งแต่รุ่นมิดเดิลเวทและขยับรุ่นไปถึงเฮฟวีเวท นักชกที่มีการป้องกันตัวที่ลื่นไหล โยกหัวหลบหมัด ใช้ไหล่บังคาง บิดตัวไปมาและย่อตัวหลบราวกับว่าหมัดนั้นหลบได้ง่ายๆ ในหลาย ๆ ครั้ง เขาไม่ต้องยกมือขึ้นมาตั้งการ์ดหรือใช้ footwork ถอยหนีหมัดไปไกล การหลบหมัดเพียงไม่กี่องศา หมัดของคู่ชกนั้นเฉียดไปเพียงนิดเดียวทำให้เขาไม่เหนื่อย เพราะไม่ใช้พลังงานเกินความจำเป็น ซึ่งแสดงให้เห็นว่า เขามีการป้องกันหมัด และสามารถหลบหลีกหมัดได้อย่างเชี่ยวชาญ โดยไม่ตกใจแม้แต่น้อยทำให้เขากลายเป็นนักชกที่ยอดเยี่ยมไปอย่างไม่ต้องสงสัย ตั้งแต่รุ่นกลางจนไปถึงรุ่นใหญ่ เขาก็ปราบนักชกที่เก่งกาจมาแล้วหลายคน ยกตัวอย่างเช่นอีแวนเดอร์โฮลิฟิลด์ไมเคิลนัน เขาสามารถป้องกันแชมป์ไว้ได้หลายต่อหลายครั้ง นั่นคือบทพิสูจน์ว่า เขาก็คือของจริงอีกคนหนึ่งในวงการมวยสากลเช่นกัน dmitry pirog อดีตนักชกชาวรัสเซียที่ผ่านเวทีมวยสากลสมัครเล่นมาอย่างโชกโชน ก่อนจะ turn pro มาเป็นนักชกมวยสากลอาชีพอย่างสง่างามในรุ่นมิดเดิลเวท เขาศึกษาการชกของฟลอยด์ mayweather จูเนียร์กับชูการ์เรย์ เลียวนาร์ดอย่างละเอียด และนำมันมาผสมผสานเข้ากับสไตล์การชกในแบบของตัวเอง ทำให้เชิงชกของเขาออกมาเป็นลักษณะเฉพาะที่โดดเด่นตามสไตล์ dmitry pirog การใช้การ์ดแบบ Philly shell ทำให้การป้องกันตัวของเขาลื่นไหล ทั้งการใช้ไหล่ป้องกันหมัดที่ใบหน้า รวมถึงโยกหัวหลบหมัดซ้ายขวา ด้วยการขยับและเอนตัวเพียงน้อยนิด แม้พลังหมัดของเขาจะไม่ได้ทำเอาคู่ชกถึงกับล้มในทีเดียว แต่ในบางจังหวะที่คู่ชกชกแบบไม่ทันระวัง หรือเหนื่อยจากการออกอาวุธที่จั่วลมไปมา เขาจะใช้จังหวะปล่อยหมัดค่อยๆสะสมความบอบช้ำไปทีละนิด และคว้าชัยชนะมาได้ในที่สุด แต่น่าเสียดายที่เขามีอาการบาดเจ็บที่หลัง ก่อนที่จะได้ชกกับเกนนาดีโกลอฟกิน ทำให้เขาต้องเลิกมวยในขณะที่ฟอร์มการชกกำลังสวยงาม แต่ยังไงก็ตามวิดีโอการชกของเขาทำให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่า เขาคืออีกหนึ่งนักชกที่ป้องกันตัวได้ดีมากๆ ในวงการมวยสากล และทั้งหมดนี้ก็คือบางส่วนของนักมวยที่ถูกยกย่องว่ามีการป้องกันตัวที่ดี บางคนโยกหัวโยกตัวหลบหมัดราวกับว่ามันเป็นภาพช้า บางคนมี footwork ที่ว่องไวจนคู่ชกเข้าไม่ถึงตัว บางคนมีการตั้งการ์ดที่ยากจะต่อยโดนจุดสำคัญ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกัน แต่แน่นอนว่าพวกเขาย่อมมีการฝึกที่เข้มข้นมากๆ กว่าที่จะมีความสามารถได้แบบนี้ทำให้พวกเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลัง และเป็นที่ประทับใจของแฟนมวยเสมอมา หากเพื่อนๆชอบหรือถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหาสิ่งที่น่าสนใจมาเล่าต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ